คุณครูผู้มีภาระหน้าที่การสอนทุกท่านนะครับผมผู้ในการวิทยาลัยชุมชนชาตรีเจริญสิริวันนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 เรื่องของการจัดภาระงานในเรื่องของการสอนก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ปีหนึ่งเราก็มีการหารือกันเรื่องแบบนี้อยู่ 2 ครั้ง แต่สิ่งที่ผมจะต้องขออนุญาตที่จะบันทึก เอาไว้ แล้วก็วางไว้บน YouTube เพราะว่าเรื่องนี้มันยาวกว่าที่เราจะจัดแค่ จัดตารางเรียนตารางสอนกันยังไงนะครับผมขออนุญาตที่จะอ้างนะครับว่าขณะนี้อนาคตกำลังจะกำหนดวันนี้ของเรานะฮะอนาคตก็คือ มาตรฐานการศึกษาอุดมศึกษาของอาเซียนที่ชื่อ AUN-QA นะครับ AUN-QA เนี่ยมากำหนดอนาคตของเราแน่เพราะว่า 21 วิทยาลัยชุมชนใช้เกณฑ์มาตรฐานแบบเดียวกับที่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนามทำก่อนวิทยาลัยชุมชนน่านนะฮะคือเขาทำกันแล้วประมาณ 4-5 ปีนะครับฉะนั้นผมก็จะอ้าง กรอบต่างๆเหล่านี้ด้วย เรื่องของภาระการสอนนี่นะครับ มีแต่เดิมเนี่ยเรามี obligation มีความผูกพันอยู่เรื่องเดียวก็คือถ้าคุณครูที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครูชำนาญการชำนาญการพิเศษจะต้องมีชั่วโมงสอนไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละกี่ชั่วโมงนะครับถึงจะมีชื่อว่าเป็นข้าราชการครูได้ ทั้งนี้เนี่ยนะครับสถาบันวิทยาลัยชุมชนได้กำหนดค่าภาระงานไว้นะครับเป็นหนังสือเป็นประกาศค่าภาระงานนะครับตั้งแต่ปี 2562 นะครับ จะต้องมีภาระงานสอนไม่น้อยกว่า 6 ชั่วโมงนะครับในด้านบริการวิชาการจะต้องไม่น้อยกว่า 10 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะฮะบริการวิชาการนี้ผมไม่ทราบว่าเรามีการรวบรวมกันไว้หรือไม่นะครับภาระงานด้านการวิจัยและด้านบริหารจัดการก็มีการกำหนดไว้โดยสถาบันวิทยาลัยชุมชนพุทธศักราช 2562 นะครับผมจะขอให้ท่านหัวหน้าฝ่ายท่านหัวหน้าสำนักวิชาการอาจารย์วชิระวันทอกหาเอกสารอันนี้มาด้วยนะครับเพื่อประกอบ เพราะว่าเราไม่ได้แค่จัดตารางเรียนตารางสอนอย่างเดียวเนาะเพราะว่าข้าราชการที่มีชั่วโมงสอนน้อยก็มีสิทธิ์ที่จะได้เป็นข้าราชการมีสิทธิ์ที่ได้เลื่อนขั้นเงินเดือนนะฮะเพราะว่ามีค่าภาระงานอย่างอื่นด้วยนะครับ แต่เรื่องตารางสอนนี้นะครับมันจะไปผูกพันอยู่กับเกณฑ์ AUN-QA นะครับผมจะขออนุญาตเล่าให้ฟังไปทีละเกณฑ์นะฮะถ้าเราไปดูแค่ตารางสอนโดยไม่ดูเกณฑ์ทั้งหมดมันจะไม่มี constructive alignment ก็คือ มันจะทอผ้าไม่เป็นผืนนะฮะมันก็จะเป็นขยุกขยุกอยู่นะครับหรือว่าเย็บผ้าไปแล้วเป็นหนอนหรือเป็นอะไรอยู่ใต้ผ้าใช้ไม่ได้เนาะนะครับคือตารางสอนนี่มันจะขึ้นอยู่กับ AUN-QA หมวดที่1เลยนะครับที่เกี่ยวกันกับ Outcome Based Education ฮะ OBE นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะ สอนวิชาอะไรเนี่ยนะครับมันจะต้องระบุโปรแกรม Learning Outcome ออกมาให้ได้ก่อน แล้วถึงจะแยกออกมาเป็นนะครับไปเป็น YLO นะครับแล้วก็ออกมาเป็นเรื่องของ หลักสูตรนี้การเรียนนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้ Bloom Taxonomy ในระดับที่เท่าไหร่ในการประเมินผู้เรียนนะครับจะใช้วิธีการสอนอย่างไรวิธีการสอนมีอยู่ 20 แบบนะฮะอันนี้ขออนุญาตอ้างรองศาสตราจารย์วิเชียรชุติมาสกุลอยู่ในเอกสาร AUN-QA ซึ่งท่านผู้ร่วมประชุมในห้องประชุมนี้ต่างได้รับฟังกับหูตัวเองมาแล้วนะครับกลับไปดูตัวเอกสารนี้ด้วย ฉะนั้นนะครับการทำ Curriculum Mapping น่าจะเป็นเรื่องแรก ไม่ใช่ทำตารางสอนเป็นเรื่องแรก นะครับ Curriculum Mapping นี้มันจะเกี่ยวข้องกันกับข้อ 5.2 ด้วยครับก็คือ Academic Staff Quality นะฮะ ก็คือ เขาใช้คำว่าสมรรถนะของครูผู้สอนเมื่อเปรียบเทียบเป็น full time equivalent เข้าใจคำนี้นะครับ FTE นะ ถ้าเราไม่มีตัว FTE เราจะไม่เป็นไปตามมาตรฐานอุดมศึกษาเรื่องของปริญญาและอนุปริญญานะครับทั้งนี้เนี่ยนะครับภาระงานที่เกี่ยวกับการสอนมีอยู่3ภาระ คุณครูจะต้องแจ้งด้วยนะครับไม่ใช่นับแค่ชั่วโมงสอนอย่างเดียวเรื่องแรกคือชั่วโมงที่สอนนะครับ ภาระงานที่2คือการเตรียมการสอนภาระงานที่3คือการตรวจการบ้านนะครับ ภาระงานด้านการเตรียมการสอนบวกกับการตรวจการบ้านเป็นภาระงานที่มากกว่าการสอนนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องแถลงไว้ด้วยนะครับอันนี้ ถ้าไม่แถลงนี่ผอ.ก็มีคำถามเหมือนกันเนาะใช่ไหมครับคุณสอนโดยไม่เตรียมภาระงานแล้วเด็กเขาอาจจะมีเทคโนโลยีรู้ดีกว่าเราอีกใช่ไหมครับเด็กบางคนใช้ Open Chat ใช่ไหมใช้ Chat GPT Open AI กันแล้วนะครับอันนี้เรื่องที่1เลยเนาะนะครับเรื่องที่2ก็คือ competence of academic staff คือเรารู้ได้ยังไงว่าคุณครูผู้สอน มีสมรรถนะตรงกันกับ PLO นะฮะเอางี้ก่อนเลยเนาะ สมรรถนะของครูผู้สอนไม่ได้ดูที่ปริญญาไม่ได้ดูที่ว่าจบอะไรมาไม่ได้อยู่ที่ทำงานมากี่ปีนะครับดูที่ว่านำนักศึกษาไปสู่โปรแกรม Learning Outcome ได้หรือไม่ คราวนี้ถ้าเกิดเชื่อใจเชื่อมั่นเห็นฝีมือมาแล้วว่านำนักศึกษาไปสู่โปรแกรม Learning Outcome ได้ คุณครูคนนั้นจะต้องแถลงต่อว่าเลือกวิธีการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ใดใน 20 อย่างนี้ในการสอน มี 20 อย่าง แต่ละอย่างก็มีวิธีที่ง่ายยากแตกต่างกันแต่เอามาผสมผสานกันได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะถึงมาแจงเลยนะครับว่าเนี่ยนะครับมาอยู่ตรงนี้เลยครับว่า ในการสอนนั้น วิธีการเรียนวิธีการสอนและวิธีการประเมินจะต้องประกาศ เพราะอันนี้เป็นสิทธิ์ที่นักศึกษาจะต้องรู้นะฮะใช่ไหมครับว่าจะประเมินแบบไหนนะผมไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเขาบอกทุกครั้งนะฮะว่าทำแบบนี้จะได้คะแนนเยอะทำแบบนี้จะได้คะแนนน้อยนะครับ ทั้งนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตโชว์นะครับอันนี้ผมมาใส่ปกใหม่นะครับ การประกันคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตรตามเกณฑ์ AUN-QA Implementation and Gap Analysis โดยรองศาสตราจารย์ดร.วิเชียรชุติมาสกุลอบรมที่โรงแรมน่านตรึงใจวันที่ 27-29 กุมภาพันธ์กรุณาอ้างเรื่องนี้ มิฉะนั้นเดือนสิงหาคมท่านมีปัญหาแน่นอน เข้าใจนะครับถ้าเรากัดกระดุมไม่ถูกเม็ดเราก็ได้แค่ชั่วโมงสอน เราได้แค่ชั่วโมงสอนเราไม่ได้ชั่วโมงบริการวิชาการด้วยใช่ไหมครับเราไม่ได้ชั่วโมง วิจัยและบริหารจัดการเช่นอาจารย์ผุษดีทำหมดทุกเรื่องเลยทั้งสอนทั้งวิจัยบริหารจัดการบริการวิชาการ ครบหมด ผมก็เลยเสนอว่า ไม่ใช่ว่าผมเข้มแต่อนาคตมากำหนดวันนี้ของเราแล้วเนาะ ไม่ว่าผู้บริการจะเป็นใครก็แล้วแต่ในการประชุมเรื่องการกำหนดชั่วโมงสอนในครั้งต่อไปเกณฑ์ AUN-QA PLO มาทาบแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยขออนุญาตเลยว่าทำตรงนี้ให้มันสอดคล้อง คราวนี้วิธีการที่จะทำให้มันสอดคล้องง่ายที่สุดนะครับเราอย่าเพิ่งกระโดดไปที่ ใครจะจองชั่วโมงสอนไหนให้ครบ6ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะวิธีการแบบนั้นเป็นวิธีสมัยอดีตนะฮะ สมัยอดีตที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับยังไม่มี TikTok โลกมันเปลี่ยนช้านะฮะโลกสมัยนี้มันเปลี่ยนเร็วเนาะใช่ไหมครับเราควรจะขึงนะครับว่า ภาควิชาบัญชี PLO จริงๆต้องการอะไรจะต้องการความรู้ต้องการทักษะหรือต้องการสมรรถนะหรือต้องการ character สมมติเนาะ เพราะว่าสี่อย่างนี้มันไม่เหมือนกันเนาะมันไม่เหมือนกันเราต้องการให้ลูกศิษย์ของวิทยาลัยชุมชนเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้วถูกเลือกก่อน การถูกเลือกก่อนนี้ผมเชื่อว่าไม่มีใครเลือกจากเกรดนะฮะไม่มีใครเลือกคนจากเกรดนะครับใช่ไหมครับ ที่ถูกเลือกมากที่สุดคือแหล่งฝึกงานจะเลือกนักศึกษาที่ไปฝึกงานกับเขาที่มีหน่วยก้านดีหน่วยก้านดีในที่นี้คือมีสมรรถนะใช้คำว่า ใช้คำว่า capacity ก็ได้ capability ก็ได้ competency ก็ได้สามคำนี้ 3 4 เหมือนกันใช้แทนกันได้ อีกสี่หนึ่งคือ character คือเป็นเด็กหัวอ่อนใช้งานง่ายคอมพิวเตอร์ก็ทำเป็นบัญชีก็เรียบร้อย เราต้องการผลิตลูกศิษย์ของเราให้เบ็ดเสร็จแบบนั้นเนาะใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ย เป็นโอกาสเดียวนะครับที่ท่านประธานหลักสูตรจะเอา PLO มาขึงนะฮะ ถ้าพ้นโอกาสนี้ไปแล้วท่านจัดให้คุณครูมีชั่วโมงสอน6ชั่วโมงต่อสัปดาห์ไปแล้วตอนหลังไปขอร้องให้ทำอะไรเพิ่มผมว่ามีอิดมีออดแน่ใช่ไหมครับ ทำซะตอนนี้เลยนะครับก็ขออนุญาตที่จะ เล่นไม้แข็งนะฮะคือไม่ใช่ผมเล่นไม้แข็งนะครับเพราะว่า ถ้าท่านได้ดูไลน์ของผมเมื่อตอน 2 ทุ่มผมได้มีโอกาสกลับไปดูเอกสารการอบรมเชิงปฏิบัติการการทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่ใช่สิการทำแผนพัฒนาคุณภาพของวิทยาลัยชุมชนเพื่อตอบสนองต่อ EdPEx Feedback Report ว่าผมจะได้มีโอกาสอ่านคือ 2 ทุ่ม แต่ผมเห็นเลยว่า โค้ชที่มาโค้ชเรานี้เขาเป็นอัลกอริทึมเลยครับถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราต้องเป็นยังไงเราจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา สิ่งที่ผมค้นพบเนี่ยนะครับ พบว่า เรามี feedback มาจากพวกเรานะครับ47ชีวิตในวิทยาลัยชุมชนมีคน feedback มา2คนเรื่องนี้ว่าทำองค์กรเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตการเป็นตัวอย่างของบุคคลเรียนรู้ยังไม่แข็งแรงนะฮะยังไม่ชัดเจนนะครับยังงอนแง่นอยู่นี่ผมว่าโอเคนะฮะเรื่องที่2ก็คือนะครับสมรรถนะหลักของวิทยาลัยชุมชนถามใครจะตอบไม่ตรงกันแน่เพราะมันไม่เคยคุยกันไว้ก่อน ถ้าไม่รู้สองเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือฮีดมันก็ไม่ได้แล้วเนาะฮีดว่าทำนะฮีดมันไม่ได้แล้วเนาะอันที่สองคือเราก็ไม่รู้ว่าเราเก่งอะไรด้วยนี่จบเลยนะฮะเวลาเราจะไปพูด หรือให้มีโอกาสแค่3บรรทัดในการโฆษณาตัวเราเองปั๊บเนี่ยเราบอกไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นผมผมจะพูดอย่างนี้ครับถ้าเราจะผลิตนักบัญชีบอกว่า วิทยาลัยชุมชนเป็นผู้ผลิตนักบัญชีที่เข้าใจบริบทของธุรกิจขนาดเล็กในสังคมน่าน พร้อมใช้งานทันทีใช่ไหม จบเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับพร้อมใช้งานทันทีวงเล็บเลยนะครับใช้โปรแกรมสำเร็จรูปก็ได้เอาไปตัดภาษีอากรก็ได้ใช่ไหมครับไปยื่นนิติบุคคลก็ได้จบข่าวครับสามบรรทัด พอเราพูดแบบนี้เราก็ต้องกล้ายืนยันแบบนี้เนาะใช่ไหมครับ เพราะเขาคิดว่าเราเริ่มต้นจากเรื่องนี้ก่อนมันน่าจะดีฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างผมบอกเลยว่าวิทยาลัยชุมชนเป็นสมรรถนะหลักของวิทยาลัยชุมชนก็คือเอา ตัวตนของคนน่านเนี่ยมันทำให้เกิดอาชีพทำให้เกิดรายได้ ครูที่ไม่ใช่คนน่านก็ต้องรู้จักตัวตนคนน่านด้วยจบเลยเนาะใช่ไหมฮะผอ.ไม่ว่าจะมาจากไหนก็ต้องรู้ฮีตรู้ฮอยรู้ว่าทำคนน่าน นะครับก็จะได้ไปด้วยกันได้นะครับ ฉะนั้น ผมก็ให้เป็นหลักไว้นะครับแล้วก็ผมจะวางไว้ใน YouTube นะครับถ้า ช่วงนี้อาจจะรำคาญเสียงผมบ่อยเพราะผมวางไว้ใน YouTube เยอะแต่ถ้าสิงหาคม ถ้าช่วงนั้นผมลุกจากตำแหน่งไปก่อน เสียงของผมใน YouTube จะมีประโยชน์ เพราะ ผมต้องขอบคุณท่านที่ได้กรุณาตอบนะครับ สมรรถนะของผู้นำวิทยาลัยชุมชนในปี 2568 ถึง 70 นะฮะ 68 69 70 มี 25 ข้อ เขาเรียกว่าเต็มคาราเบลทุกข้อเลยนะครับ ผมก็คงไม่ได้ตามที่ท่านคาดหวังนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะฮะ แต่ ถ้าเราอยากได้ผู้นำที่มีสมรรถนะแบบนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้ผู้นำนำพาองค์กรไปในเส้นทางที่ เราจะก้าวยาวกว่าเดิมนะใช้คำนี้ไม่ต้องกระโดดไม่ได้นะฮะก้าวยาวกว่าเดิม ผมขอ สรุปตรงนี้นะครับว่าการจัด ตารางการเรียนการสอนในครั้งนี้วันที่ 3 เมษายน 2567 มิใช่เป็นการจัดให้คุณครูมีภาระการสอนครบสัปดาห์ละ 6 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะในเดือนสิงหาคมเราจะต้องเขียนเอกสาร AUN-QA เป็น SAR Self Assessment ของเราอย่างครบถ้วน หมายความว่าต้นฉบับเราจะต้องส่งไปให้สถาบันภายในปลายเดือนมิถุนายน ภายในปลายเดือนมิถุนายนก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเหลืออีก 90 วันเท่านั้นขอรับคุณครูครับ เราคงจะต้องย้อนกลับไปดูนะครับ วันนี้เราพูดถึงเกณฑ์มาตรฐาน AUN-QA ในหมวดที่ 5.1 5.2 5.3 5.4 จะต้องถึงกับ Curriculum Outcome เนาะใช่ไหมครับคือ มันยาวมากเลยครับ ต้องทำ Curriculum Mapping นะครับ จะต้องทำ Program Learning Outcome ถึงจะถึงได้ เพราะว่า 90 วันนี้นะครับ 90 วันลบเดือนเมษายนไป 20 วันนะฮะเหลือแค่ เท่าไหร่ครับ เหลือแค่ 50 เหลือแค่ 70 วันนะฮะ70 วันลบเสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการไปด้วยนะครับ จะเหลือเวลาจริงๆประมาณ 40 กว่าวันเท่านั้นนะครับ ถ้าวันนี้เราไม่คิดเรื่องนี้ก็ให้มันชัดเจน ภายในปลายเดือนมิถุนายนเราก็จะวิ่งกันตาแตกนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่เราจะให้เราได้ AUN-QA ของเรามากมายขนาดไหนนะครับ แต่ AUN-QA นั้นมันจะต้องเป็น AUN-QA ของวิทยาลัยชุมชนน่านจะต้องเป็น ใช้คำว่าเป็นโคมประทีปอันใหญ่ที่จะทำให้ครูเก่งๆสมัครมาสอนที่วิทยาลัยชุมชนน่าน พูดอย่างนี้น่าจะดีกว่าเนาะใช่ไหมครับ ประกาศศักดิ์ศรีวิทยาลัยชุมชนน่านผ่าน AUN-QA ดีกว่านะครับ ไม่ใช่ศักดิ์ศรีของผู้อำนวยการ ไม่ใช่ศักดิ์ศรีของคุณครูคนไหนนะครับ เพราะว่า AUN-QA เขาพูดถึงแค่คำเดียว ที่เป็นคำสำคัญที่สุดของ AUN-QA คือจะต้องมีการ สอดคล้องเชื่อมประสานอย่างสร้างสรรค์ ภาษาอังกฤษคำว่าอย่างสร้างสรรค์ใช้ว่า constructive constructive ประกอบอาคารขึ้นมาจากอิฐมอญ ปูนซีเมนต์ทรายหินและน้ำนะฮะคำว่า alignment แปลว่าเชื่อมโยง ร้อยเกี่ยวกันนะครับ สิ่งที่ผมพูดก็น่าจะเป็นการจุดประกายนะครับผมขออนุญาตเลยว่าอาจารย์ที่ไม่ได้เข้ามาในห้องประชุมนี้ เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้บอกไปว่าเอาเกณฑ์ AUN-QA ข้อที่ 5.1 5.2 มาพิจารณาก่อน พิจารณาด้วย Curriculum Mapping กับ Y กับ PLO นะฮะ Program Learning Outcome เนี่ยท่านอาจารย์ที่ไม่ได้เข้ามาอยู่ในที่ประชุมนี้ผมมั่นใจ 100% ว่าทำได้นะครับ ส่วนที่ผมห่วงใยก็คือนะครับอาจารย์ซึ่งไม่สามารถจะระบุชั่วโมงสอนได้ชัดเจน และเวลาที่ปฏิบัติราชการไม่สามารถจะระบุเป็นการบริการวิชาการแก่ชุมชนได้อย่างชัดเจนไม่สามารถที่จะอธิบายค่าภาระงานด้านการวิจัยได้อย่างชัดเจนไม่สามารถจะอธิบายบทบาทหน้าที่ในการบริหารได้อย่างชัดเจน คือสีไม่ชัดนี้จะทำให้ท่านลำบากนะฮะ มันไม่ได้ลำบากแค่6ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ แต่วันนี้เราอยู่ในห้องนี้ผมคิดว่าคราวนี้อาจจะมีคนถามนะครับภาระงานของหนูเกิน 100% มีอะไรตอบแทนบ้าง มีคำเดียวครับ น้องได้ทำเพื่อชาติไปแล้วผมก็ขออวยพรให้ชีวิตนี้มีความเจริญก้าวหน้า วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้าในเกณฑ์ AUN-QA นะครับผอ.ไม่ได้เอาเรื่องใหญ่มาขู่นะแต่อีก90วันเรื่องที่ผมพูดนี่มันจะมาอย่างที่ผมพูดเต็มคาราเบลแน่นอนขอบคุณมากครับ